<laughs> เฮ้ยสเต็ปแตกแล้วนะครับภายในครอบครัวเช้าที่ผ่านมานะครับ3ตัวตรงๆที่มอบให้กันภายในครอบครัวครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นอย่างด้านอินดินาเพเซอร์โอ้โห ป้าจอนเข้ามาเชียร์ลูกชายครับอย่างไทริสแฮริเบอร์ตันเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและปัจจัย X เมื่อเช้านี้ครับเบเนดิกแมทรินเป็นตัวสำรองทีเด็ด กดระดับ27แต้มเปอร์เซ็นต์ field goal เนี่ยสูงมากชู12ลงไป9ครั้งแม่แม่นจัดเลยเนี่ยคือปัจจัยที่ทำให้ทางด้านอินนาเพเซอร์ครับชนะได้ในเช้าวันนี้ครับและอีกหนึ่งคู่ที่ให้ไปครับเป็นบาสรองอย่างลอสแอนเจลิสสปาร์ค เจอกับลาสเวกัสครับโอ้โหลาสเวกัสในปีนี้ไปโดนของไปโดนอะไรมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับขนาดเสริมโจเวลลอยเข้าไปแล้วดูทีมจะแข็งแกร่งขึ้นแต่ปัจจุบันเนี่ยลาสเวกัสจากที่เคยเก่งเจอใครตอนนี้ก็พร้อมจะแพ้ได้ทุกทีมครับเมื่อเช้านี้เป็นต่ออยู่เยอะมากครับถึงขั้นแพ้เลยทีเดียวและหนึ่งคู่นะครับให้ไปบาสสูงๆนะทางด้านฟิลิกเมอร์คิวรีกับมิสตาลิงนะครับให้สูง168จบ173นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับใครที่ไปตามแนวทางของผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆใดครับที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศภายในครอบครัวบาสเกตบอลของไผ่ทีพอยต์ง่ายๆเลยครับแค่ลองเปิดใจเข้ามา add ไลน์มาที่ @ppoland แล้วก็ AI7 คอบาสไม่ควรพลาดช่วงนี้ก็มาเน้นมาย้ำกันที่บาส WNBA ซะเป็นส่วนใหญ่ส่วนบาส NBA จะกลับมาอีกทีครับในช่วงเดือนตุลาคมเลยก็ค่อนข้างนานครับกรกฎาสิงหากันยาเกือบๆประมาณ3เดือนครึ่งเกือบ4เดือนเลยครับที่บาส NBA เนี่ยจะห่างหายจากเราไปแต่ไม่ต้องกลัวครับก็ยังมีบาสจากทั่วทุกมุมโลกครับที่จะคอยมาเสิร์ฟให้กันอย่างเช่นวันนี้ครับบาสที่ผมจะหยิบยกให้1คู่วันนี้เป็นบาสทางด้านประเทศอิตาลีเป็นในรอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับเป็นทางด้าน Bologna วันนี้เจอกับเบสชา Bologna เองผ่านเขาเรียกว่าถ้าเป็น ชื่อบาสเนี่ยเป็นทางด้านมิลาโน่ผ่านเข้ามานะครับมาเจอกับเบสชาในวันนี้3เกมหลังสุดที่เบสชาเจอกับ Bologna เนี่ยเป็นทางด้าน Bologna เนี่ยสามารถกวาดได้ทั้ง3เกมเลยนะครับก็วันนี้ครับไม่แปลกครับ rate ที่เปิดมาเนี่ยจะอยู่ที่7แต้ม 7.5 ก็ ไม่ต้องพูดอะไรมากครับไม่ต้องวิเคราะห์อะไรกันนานเลยทีเดียววันนี้ครับ1คู่ เน้นเนื้อนะครับในตี 1:30อยากให้มองที่เจ้าบ้านอย่าง Bologna 7แต้มก็ได้ 7.5 ก็ดีแล้วแต่นักลงทุนครับจะเลือกไปส่วนใครอยากได้สเต็ป3ก็มารับได้นะครับภายในครอบครัวไผ่ทีพอยต์คัดให้แบบเน้นๆเนื้อการันตีความสดชื่นอย่างแน่นอนครับชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมหน่อยละกันครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ไผ่ทีพอยต์คนนี้ครับได้ทำคลิปออกมาดีๆอย่างเงี้ยในทุกๆวันเนาะแค่กดไลค์แค่นี้ไผ่ก็มีความสุขแล้วนะครับใครที่ตามผมในวันนี้ขอทุกคนโชคดีเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า